ร้านนี้สวยดีเนาะแก
ใช่แก แกจะกินอะไรอ่ะ ดูเมนูแป๊บนึงนะ
อืม เอ้ย แกแกแก นั่นจูนี่
อืม
ฉันว่านะ แกถือโอกาสเนี้ย เข้าไปทวงเงินต่อหน้าแฟนมันเลย
ก็ดีเหมือนกัน มันเนี่ยจะได้ไม่กล้าหลบหน้าฉัน
อืมไป
ขอบคุณนะคะ
อ๋อครับ
คือฉันโอนเงินให้คุณเรียบร้อยแล้วนะคะ
อ๋อได้ครับรับรองเลยนะครับว่าคุณจูอะไม่ผิดหวังแน่นอนครับ
ค่ะ
อ๋อแล้วคุณจูดื่มอะไรดีอะครับ
เอ่อ งั้นฉันขอเป็นโกโก้เย็นแล้วกันค่ะ
ได้ครับงั้นเดี๋ยวผมลุกไปสั่งให้นะครับ
ค่ะ
อ้าวจู ไม่เจอกันตั้งนานเลยนะ ฉันนึกว่าแกเนี่ย หนีไปต่างประเทศซะละ
เอออ้าว แก้มหลง เออ นี่มาทานข้าวร้านนี้เหมือนกันเหรอ
ใช่ ฉันไม่คิดเลยนะว่าฉันจะเจอแกที่นี่อ่ะ ว่าแต่ฉันติดต่อไปหาแกตั้งหลายครั้งแล้วเนี่ย ฉันไม่เห็นแกตอบกลับมาเลยอ่ะ นี่หรือว่าแกกำลังหลบหน้าฉันอยู่นี่
เปล่าเปล่าซะหน่อย หนีลงหนีหน้าอะไรกัน ไม่มีหรอก
ก็หลบหนี้ ที่แกยืมฉันไว้ไง เอ๊ะหรือว่า จะให้ฉันเนี่ยบอกแฟนของแกดีหึ
งั้น เราออกไปคุยข้างนอกดีกว่าแต่คุณทามคะเดี๋ยวยังไงเนี่ย ฉันขอตัวไปคุยกับเพื่อนข้างนอกก่อนค่ะ
ได้ครับ
นี่แก แกจะมาฉีกหน้าฉันต่อหน้าคนอื่น เพื่อให้ฉันอับอายขายขี้หน้าแบบนี้ไม่ได้นะ
ก็ช่วยไม่ได้นี่ ใครใช้ให้แกเนี่ยหนีหนี้ฉันก่อนล่ะ
นี่จู ฉันว่านะ แกรีบคืนเงินแก้มกันเถอะถ้าแกไม่อยากเสียเพื่อน
โอ๊ย อีกระเทยหลง แกไม่รู้อะไรเนี่ย ก็หุบปากไปซะ นี่แก้ม แล้วฉันไปยืมเงินแกตอนไหน มาพูดมั่วๆนะ แกบ้าหรือเปล่าฮะ
แกพูดแบบนี้หมายความว่าไงฮะ
แหมแหมแหมจูแกอย่าทำเป็นลืมไปหน่อยเลย ตอนที่แกยืมเงินฉันเนี่ย แกยืมไปไม่ใช่น้อยๆเลยนะ แล้วฉันเนี่ยไม่ได้ให้เงินแกไปใช้ฟรีๆหรอกนะ
แก้ม แกจะอะไรกันนักกันหนาเนี่ย กับแค่เงินไม่กี่หมื่น บ้านแกรวยจะตาย พ่อแม่ของแก พวกแกสองคนจะพูดอะไรเนี่ย ฉันไม่แคร์หรอกนะ ใครใช้แกโง่เองล่ะ เอาเงิน
ผู้หญิงในรูปเนี่ยเขาติดเงินฉันอยู่ หน้าที่ของแกก็คือไปหลอกมันให้ร่วมลงทุนหุ้นด้วย แล้วก็เอาเงินมาคืนฉัน เข้าใจไหม
ได้ครับคุณหนู คุณจูเชื่อใจได้เลยนะครับ คำว่าผิดหวังไม่อยู่ในสารระบบของเราแน่นอนครับ
ค่ะค่ะฉันรู้ค่ะแล้วเงินเนี่ยฉันต้องโอนตอนไหนคะ ถ้าคุณอยากให้ฉันโอนตอนไหนเนี่ยคุณบอกได้เลยนะคะ
จริงๆ ถ้าคุณโอนไวเท่าไหร่ ผลกำไรตอบแทนก็จะยิ่งกลับมาหาคุณไวเท่านั้นนะครับ
เอ่อ ค่ะงั้นฉันลงวันนี้เลยค่ะเดี๋ยวฉันโอนให้เลยค่ะเรื่องเงินเนี่ยไม่ใช่ปัญหาค่ะ
ดีแล้วครับ งั้นโอนเลยนะครับ
ค่ะ เรียบร้อยค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะครับ
ขอบใจมากเลยนะจูที่แกเนี่ยคืนเงินฉันทุกบาททุกสตางค์อะ
นี่นี่พวกแกรวมหัวกันหลอกฉันใช่ไหมฮะ
ก็ช่วยไม่ได้ อ๋อแล้วฉันไปหลอกแกตอนไหนอะหลักฐานอยู่ไหนอะก็ไม่มี ฉันจะบอกอะไรให้แกรู้เอาไว้นะ เพราะว่าฉันเนี่ยเห็นว่าแกเป็นเพื่อน ไม่อย่างนั้นเนี่ย ฉันสามารถทำแกได้มากกว่านี้
ไปกันเถอะแก ถือซะว่าที่ผ่านมา เราไม่เคยมีเพื่อนแบบนี้
ไปก่อนนะ บาย
โอเค โอเค